วันนี้ก็ อาจจะได้คิวซ่อมแล้วล่ะนะ อาจจะได้คิวซ่อมแล้วล่ะครับ วันนี้ก็ มารายงานกันหลังจากรถผ่านไป หนึ่งหมื่น เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบหก ชั่วโมงนะครับผมสำหรับงานหนักนะครับผมว่า มีอะไรที่ต้องต้องซ่อมบ้างนะครับ อันดับหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นชุดสลักบูทนะครับผมทั้งคันนะครับผม เพราะว่าหลวมหมดแล้วนะครับผมแต่ว่ามันจะมีตรงเอวก็อยู่ที่ดุลยพินิจของช่าง นะครับ ว่าควรจะซ่อมไหมว่าหลวมไหมอะไรไหมนะครับผมแต่ตรงกระบอกเลี้ยว พังพังพังหมดแล้วนะครับเออไม่ได้พังหรอกครับ คือบูทมันหลวมหมดแล้วนะครับผมเลี้ยวกอกแกก นะครับกอกแกกดีไหม อันนี้แหละครับ แล้วก็ชุดหน้าพวกกระบอกอ่าอยู่นี่นะครับผมพวกกระบอกยกตอนนี้ซีลมันรั่วไปหมดละเนาะ พวกกระบอกยกซีลมันรั่วไปหมดแล้ว แล้วก็กระบอกเป็นรอยก็อาจจะต้องไปชุบนะครับ ก็รายงานกัน นะครับทั้งสองข้างนะครับผมแล้วก็มีตรงเตงหลังนะครับที่ว่า ยางกันฝุ่นหรือไม่ก็อาจจะหลวมหรือเปล่าก็ถอดตัวเช็คดูนะครับผมแล้วก็อยู่ที่ดุลยพินิจของช่างว่าจะทำยังไง นะครับผมมีหม้อพักเนาะ หม้อพักก็แตกแล้วจากการสั่นสะเทือนนะครับผมในการทำงานนี่เป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็มี ซ่อมรั่วซึมนะครับผมชุดใต้เก๋งเนี่ยครับก็คือ เป็นพวกออกปั๊มพวกอะไรน้ำมันไฮดรอลิกแล้วมันรั่วตรงนี้รั่วซะไปหมดเลย แล้วก็มี light control ที่มันเสียไป นะครับ ที่จะต้องซ่อม แล้วก็มีการ ตรวจเช็คระบบหล่อเย็นก็คือตอนนี้คือน้ำเนี่ยเราต้องเติมอาทิตย์ละครั้งหรือสามวันเติมนะครับ เป็นบางทีก็คือ บางทีซีลยางอะไรต่างๆ ที่ว่าก็อาจจะต้องซีลใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็แล้วก็มีพวก กากบาทนะครับผมพวกกากบาทแต่ไม่รู้ว่าให้ตรวจเช็คก่อนเนาะแต่ถ้าว่ามันไม่เป็นอะไรก็อยากจะให้เปลี่ยนชุดหลัง นะครับ กากบาทชุดหลังเพราะว่า ชุดหน้าเวลามันแตกขึ้นมาคือมันก็จะไม่ฟาดเต็มที่ก็สายไฮดรอลิกแตกใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเป็นชุดหลังเนี่ยก็คือเกียร์นะครับผมจะไปฟาดกับเกียร์ ก็ ถ้าเป็นยังไงก็เปลี่ยนไปก่อนนะครับ เปลี่ยนตัวชุดหลังไปก่อนก็ได้ แล้วก็เอาตัวเก่าไปเป็นอะไรนะครับ ให้ตัวอื่นได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาเบรกมีเสียงดังนะ ก็คือที่ผมไม่ตรวจเช็คกากบาทเพราะว่าเพราะว่าเหตุผลนี้ครับ อ่ะอันนี้ผมใส่เกียร์เดินหน้านะ ผมแตะเบรกเบาๆ ได้ยินไหมครับ เบรก กัก อ่าไม่ได้ยินไม่ได้ยิน โอเคนะครับ ใส่เกียร์ถอยหลังเหยียบเบรก ปล่อย มันจะได้ยินเสียงกักไปบางครั้งครับ เห็นไหมได้ยินไหมแตะหน่อยเร่งหน่อย เห็นไหมครับก็คือผมก็ลังเลลังเลใจอยู่มันเป็นที่เพลา เพลาใหญ่หน้าหรือว่าเป็นเพลาส่งกำลังแค่นั้นเอง อ่านะครับเดินหน้านะครับแต่คันเร่งหน่อยนึงห้าไมล์ต่อชั่วโมงนะครับเบรกเบรก อ่าที่อย่างนี้ไม่ดัง อ่าที่อย่างนี้ไม่ดัง ที่อย่างนี้ไม่ดังแปลกแปลกไหมล่ะอายกล้อง เห็นไหมครับได้ยินยัง กัก เห็นไหม คือผมไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรก็คือ อยากให้เช็คชุดกากบาทก่อน นะครับผม แหมได้ยินยังกัก เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ คือเราไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรนะครับ เบรกนะครับแต่เบรกนะ เห็นไหมครับแตะเนี่ยเดียว ก็ดังละ เห็นไหมครับอ่ะไม่ต้องอะไรมากก็เดินหน้าถอยหลังก็ก็ดังแล้วอ่ะ เอาแต่ ยิงสวน เห็นไหม นั่นแหละครับก็คือไม่รู้ไงว่าเป็นเพลา เพลาหน้าหรือเพลาส่งกำลังกันแน่ นะครับผม ก็เลยอยากจะให้ตรวจเช็คก็มีมีแค่นี้นะมีแค่นี้แล้วก็มียางประตูนะครับที่มันสึกไปตามอายุของมันแล้วก็มีเบาะที่ต้องทำ ตอนนี้ก็ จบการรายงานนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สวัสดีครับ